ด้วยนะคะท่าน นายกเทศมนตรีตำบลบ้านค่ายนะคะท่านนายกสุทธิพงษ์ทองส่องแสง นะคะขออนุญาตท่านนายอำเภอบ้านค่ายนะคะท่านทศพลบวรโมทค่ะนะคะรวมถึงท่านกัญชลาสุขิตตระกูลท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองค่ะขออนุญาตต้อนรับค่ะเล่าเรื่องเมืองเก่าบ้านค่ายนั่นเองนะคะสำหรับโครงการนี้ค่ะท่านที่เคารพคะได้เกิดขึ้นด้วยความตระ
ทศพล บวรโมทท่านนายอำเภอบ้านค่าย ท่านกัญชลาสุขิตกูล ท่องเที่ยวและการกีฬาจังหวัดระยอง ท่านรองนายกอบจจังหวัดระยอง และท่านนายกประวัติศาสตร์มายาวนานกว่าร้อยปี โดยก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นบ้านไผ่ล้อมณที่แห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นอำเภอไผ่ล้อม เนื่องจากมีกอไผ่ล้อม รอบๆนอกของบริเวณอำเภอบ้านค่าย ถือว่าเป็นแหล่งวัฒนธรรมไทยระยองที่หลากหลายที่สุดใน
สี่แห่งนั่นก็คือบ้านค่ายแกลงบ้านฉางยมจินดานะคะทั้งนี้โดยได้ทำสัญญาจ้างให้กับบริษัทโอมีมันจำกัดเป็นหน่วยงานดำเนินการเก่าเล่าเรื่องบ้านค่ายระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ณตลาดร้อยปีแห่งนี้นะคะ ครั้ง
คนไทยแยกกันไม่ออกหรอก ระหว่าง คนไทยกับคนจีน เพราะว่าเรามี เรามีประวัติศาสตร์มาช้าประเทศไทยนั้นได้ทำการค้ากับคนจีนมา มานานมาก แต่ก่อนถ้าพวกเราได้
นะครับ
ห้า
ห้า ส
สี่
ี่
สาม
สาม สอง หนึ่ง
เชิญค่ะ
ขึ้นมาด้านข้างเวทีอย่าลืมหลบนะ จริงนะครับ
ค่ะและสำหรับสิงโตนั้นนะคะชาวจีนเชื่อว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะคะแม้เพียงเสียงคำรามก็สามารถปัดเป่าวิญญาณและสิ่งชั่วร้ายได้จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจและความกล้าหาญความจงเริญรุ่งเรืองถือเป็นการเติมความมงคลให้กับชีวิตเราค่ะ
ใช่แล้วครับ และนี่ก็เป็นความสามารถนะครับของหนูน้อยทีมเชิดสิงโตนะครับ ซึ่งวันนี้บอกว่ามาแล้วต้องจัดเต็มกันสักนิดหนึ่งนะฮะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับ